ครับ ขอขอบคุณคณะจัดงาน สัตว์น้ำไทย สองพันสิบเก้า นะครับ ที่เปิดโอกาสให้ Top Gen หรือ Top Gen Aquaculture เราได้มีโอกาสมาแนะนำตัว ย้อนหลังไปสัก แปด ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ Top Gen ก็ เริ่ม จะมี กลุ่มของ จะเป็นกลุ่มของผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ เมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ เราที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้ง ก็ได้รวมกันเพื่อที่จะ ตอบโจทย์บางอย่างของเรา ถ้าพวกเรายังจำได้นะครับ แปด ปีที่แล้วเนี่ยเรามีตัวเลือกทางด้านสายพันธุ์เนี่ยน้อยมาก วันนั้น ทั้งห้าท่านรวมผมด้วย ที่เลี้ยงกุ้ง บ่อดินกันเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เราก็ยังเลี้ยงอยู่ เราก็อยากได้ ลูกพันธุ์ ที่พัฒนาด้วย การพัฒนาทางเจเนติก การเดินด้วย วิทยาศาสตร์ ไม่ได้ใช้ความเชื่อ ไม่ได้ใช้ ลักษณะที่ บอกหรือตอบโจทย์ไม่ได้ว่าโตเพราะอะไร สิ่งหนึ่งที่ เราเราอยากได้ เราก็ได้ค้นหานะครับว่า ในส่วนของ กุ้งขาว เราก็ได้เจอกับ Blue Genetic ทำไมเราเลือก Blue Genetic นะครับ ตัว Blue Genetic เองเนี่ย เขามีพื้นที่ อยู่ที่เม็กซิโก เม็กซิโกเองถามว่า ดีกว่าเราไหม จริงๆไม่ได้ดีกว่าเรา แต่ในทำเลของ Blue Genetic ที่เรา ได้รับรู้เนี่ย ทำเลที่ Blue Genetic พัฒนาสายพันธุ์เนี่ยอยู่ในทะเลเปิดมาก มีพื้นที่ที่ห่างไกล จาก พื้นที่ของการเลี้ยงทั่วๆไป ที่สำคัญ Blue Genetic ทำ แล้วก็พัฒนา ในเรื่องของ Genetic ถ้าบอกว่าเม็กซิโก จะเก่งเรื่องนี้ได้อย่างไร เรา ได้รับทราบว่าตัว Blue Genetic เกิดจาก บริษัทในเม็กซิโก จับมือกับ บริษัท กรุ๊ปกีโมของฝรั่งเศส กรุ๊ปกีโมเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในสาม ของบริษัทที่มีการพัฒนา พันธุกรรมของสัตว์เพื่อ เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ กุ้งเนี่ยเป็นแขนงใหม่ของเขา การคัดพันธุ์ของ กุ้ง Blue Genetic อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็คือยังใช้ สามร้อยหกสิบ Family ขึ้นไป ในการพัฒนาสายพันธุ์ ในการเลือกขึ้นมา เป็นเป็นตัวที่ตอบโจทย์ให้เราที่เป็นเกษตรกร เราก็เริ่ม นะครับ เราก็เริ่มรวมเป็นบริษัท ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ก็คือ เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เราก็ได้เกิดเป็น Top Gen หรือ Top Gen Aquaculture โดยมี ตัวกุ้ง จากบริษัท Blue Genetic ครับ ที่เม็กซิโกเนี่ยเราก็ได้ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของฝรั่งเศส ก็คือที่กรุ๊ปกีโมเนี่ย จะเห็นได้ว่า กรุ๊ปกีโมเนี่ยเข้าไปในส่วนของวัคซีนในเรื่องของยา ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ มนุษย์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์โดยใช้เรื่องของ genetic เนี่ย ก็ยังมีทั้ง เป็ด นะครับ มีทั้งเรื่องไก่ เรื่องหมู อย่างที่เราไปเยี่ยมเขาที่ ฝรั่งเศสเองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจมากนะครับ การพัฒนาพันธุ์สัตว์เนี่ย สิ่งที่รอเวลาเนี่ยนะครับ สิ่งที่รอเวลาก็คือ หายีนนะครับ สิ่งที่รอเวลาคือหายีน ยีนที่จะหาเนี่ย สิ่งที่ยากคือฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์เนี่ยคือลักษณะที่แสดงออกของสัตว์ จะรู้ได้ยังไงว่า ยีนนี้ดี ยีนนี้ไม่ดี ยีนที่ดีก็ต้องแสดงออกลักษณะที่ดี ลักษณะที่ดีก็คือลักษณะที่พวกเราต้องการ สิ่งที่ประทับใจผมที่ไปที่กรุ๊ปกีโมที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า เขาชอบกินตับเป็ด ผมไปกินแล้วไม่ได้อร่อยเลย สิ่งที่เขาว่าอร่อย แต่ไม่เป็นไร บริษัทนี้เขาพัฒนาดี วันที่เราไปดูนะครับ เราก็ประทับใจมากว่าแค่เรื่องเป็ดเนี่ย การที่เขาจะเช็คเรื่องลักษณะการแสดงออกหรือฟีโนไทป์ของสัตว์เนี่ยนะครับ แค่เป็ดขึ้นไปยืนบนตาชั่งปุ๊บเนี่ยนะครับ เพื่อกินอาหาร คืออย่างนี้ครับ เป็ดจะจะเหมือนจะจะคล้ายๆกับวัวนม วัวนมเนี่ย เวลากินอาหารก็จะมีซองแล้วก็โผล่หัวโผล่หัวออกมา เป็ดก็เหมือนกัน เขาทำแบบนั้นเลยนะครับ จะโผล่ได้หนึ่งตัวแล้วก็ยืนบนแป้นได้หนึ่งตัว ทุกครั้งที่เป็ดออกไปกินอาหารเนี่ย จะถูกเช็ค จะถูกเช็คทันที อันนี้คือ ความฉลาดแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ บริษัทที่ทำ genetic เนี่ย ต้องคิดได้ต้องมีความพร้อม เป็ดที่ขึ้นยืนบนแป้นเนี่ยนะครับ หัวเป็ดที่โผล่ไปเนี่ย มันจะมีชิป ส่งรายละเอียดของเป็ดตัวนี้ว่าคราวที่แล้วเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ ขึ้นกินอาหารครั้งนี้น้ำหนักเปลี่ยนเท่าไหร่ ขณะที่กิน มื้อนี้กินอาหารเท่าไหร่ วันนี้เป็ดตัวนี้ขึ้นกินกี่ครั้ง ความถี่ของการจัดการเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขา present ให้เราเนี่ย เราประทับใจมากว่าโอเค เราเชื่อคุณว่า คุณสามารถพัฒนาพันธุ์สัตว์ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันนี้คือลักษณะที่เขา สามารถ หา ลักษณะการแสดงออกของสัตว์ ที่มีความสัมพันธ์กับ เรื่องของยีนได้ แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอกครับแค่นี้ยังไม่พอหรอก เอาอย่างว่า ถ้าผมจำไม่ผิดลอตเตอรี่สี่สามห้าห้าสองสอง นะครับสี่สามห้าห้าสองสอง สมมติว่าเรารู้เรารู้เบอร์นี้สักวันที่ยี่สิบเนี่ย เราจะหาลอตเตอรี่ใบนี้เจอวันไหน อันนี้ไม่ง่ายใช่ไหมฮะคือเรารู้ลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเลขนี้แหละ แต่เราจะหามันได้ที่ไหน แน่นอนครับทุกวันนี้ วิทยาศาสตร์ โน้ตฮาว ความรู้ความสามารถเนี่ยมันสูงแล้ว แต่ที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นการพัฒนาเรื่องพันธุ์สัตว์เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งก็คือต้องใช้คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ที่ฝรั่งเศสเองเนี่ยมีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาพันธุ์สัตว์เนี่ย ค่อนข้างจะเยอะนะครับ กรุ๊ปคีโมก็เป็นหนึ่งใน จำนวนของ กรุ๊ปกีโมเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งในสาม นะครับที่เก่งเรื่องพัฒนาพันธุ์สัตว์แล้วก็อย่างซีซาร์เองเนี่ยเขาก็จะเป็น บริษัทที่ เกี่ยวข้องกับการอ่านยีนได้การพัฒนาพันธุ์สัตว์โดยใช้ เทคโนโลยีได้นะครับ สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังทั้งสองส่วนคือ การ joint venture ระหว่าง ฝรั่งเศสกับ ตัวเม็กซิโก ก็เกิดเป็นบริษัท Blue Genetic ที่ผลิตกุ้งขาว เราทำกุ้งขาวกับ Blue Genetic เม็กซิโกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ นะครับ แน่นอนครับ สิ่งที่เราทำขึ้นมา ก็จะต้องยืนอยู่บนวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้ เราเกิดเป็น Top Gen ซึ่ง Top Gen เองก็ยังมีอยู่สอง คือคือเรามีใน ในเมืองไทยนะครับเรามีกุ้งทั้งสองสองอย่างก็คือ สายกุ้งกุลาดำแล้วก็เป็นสายกุ้งขาว กุ้งขาวเนี่ยเราใช้ของ Blue Genetic นะครับวันนี้ก็จะคุยเฉพาะเรื่องกุ้งขาวก่อนนะครับ ลูกค้าเราก็อยู่ในเมืองไทยเป็นส่วนใหญ่ แล้วเราเองเราก็ส่งกุ้ง ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยออกต่างประเทศด้วยนะครับก็จะมีไป กุ้งกุ้งนอเพียสกุ้งพีก็มีส่งไปที่มาเลด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีส่งไปจีนบ้างพม่าบ้าง พวกเวียดนามอะไรอย่างนี้นะครับตามที่แจ้งไป ความพร้อมของเรา เมื่อเมื่อเราเกิดเป็น บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาพันธุ์สัตว์หรือพัฒนากุ้งเพื่อเข้าสู่ รอบของการเลี้ยงทั้งหมดเนี่ยแน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ การการพัฒนายีนเนี่ยเรารอเวลา นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ การทำให้ระบบการเลี้ยงที่ถูกต้องและ ปลอดเชื้อ เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มเซตศูนย์ใหม่ ถ้าเราพัฒนาพันธุ์สัตว์จนถึงจุดสุดยอดแล้ว เมื่อมีการติดเชื้อในพันธุ์สัตว์ชนิดนั้นหรือมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในพันธุ์สัตว์ชนิดนั้นเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยนะครับ เราโชคดี ที่เราสามารถติดต่อ ผู้เชี่ยวชาญผมถือว่าท่านอเลนมิเชลที่อยู่ในรูปเนี่ยนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จัก แต่อเลนมิเชลเนี่ยเป็นคนแรกของโลกเลยนะครับที่ รู้เรื่องการตัดตา ในกุ้งกุลาดำเป็นคนแรกเลยนะครับที่ ทำเรื่องตัดตาเพื่อเกิดการ ทำงานของรังไข่ ทุกวันนี้ท่านก็ยัง มีความแข็งแรงอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีพัฒนาการหลายเรื่องเช่น การกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในกุ้ง พวกเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ากุ้งเนี่ยไม่เคยไม่สามารถทำวัคซีนได้ เพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันของกุ้งเนี่ยเป็นระบบที่แย่ที่สุดทำวัคซีนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะมีความภูมิคุ้มกันแบบจดจำยาวๆได้แต่อเลนมิเชล สามารถที่จะเข้าไป ใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยนะครับกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์พวกนี้ขึ้นมาซึ่งช่วยเราได้เยอะครับช่วยเราในการ ทำซึ่งผมจะเล่าต่อไปว่า ในกระบวนการที่เราทำกับบูเจเนติกจนเป็นกุ้งขาวออกสู่ตลาดเมืองไทยเนี่ย อะไรที่สำคัญบ้าง แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เข้ามาเป็น ผู้ช่วยในเรื่องของโน้ตฮาวและความรู้เราคือเพียริก เพียริกเนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของ การวางเกณฑ์ เพื่อคัด ให้ข้อมูลให้รายละเอียดเราในเรื่องของ การคัดพันธุ์การ หายีนการทำเพื่อตารางพัฒนา นะครับ เราเอง บริษัท Top Gen ฐานใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่สทิงพระ นะครับที่สทิงพระเนี่ย เราก็จะมีทั้งเซลล์มีทั้งบริษัทมีทั้ง production นะครับก็คือขบวนการผลิต แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นของกุ้งกุลาดำด้วย ฐานอีกอันหนึ่งคือเราอยู่ที่กำแพงแสนนะครับกำแพงแสนเนี่ยเราก็จะใช้ลักษณะที่เป็นกุ้ง P กุ้ง P พวก พี ห้า พี หก จากสทิงพระขึ้นมาที่กำแพงแสนนะครับ ในใน ในเรื่องของกุ้งอ่ะ สิ่งหนึ่งเนี่ยคือ ยีนหรือพันธุกรรม นะครับ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราไม่ต้องการยีนหรือไม่ต้องการพันธุกรรมหรอกครับ เราต้องการลักษณะลักษณะของการแสดงออกของสัตว์ เราต้องการกุ้งโต เราไม่ต้องการรู้หรอกว่าพันธุกรรมเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าเลี้ยงแล้วเราต้องมีกำไร แน่นอนครับยีนยีนหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถที่จะเก่งได้ทุกสถานการณ์ อันนี้เราก็เข้าใจได้ เราเองจึงจำเป็นจะต้องเอาลูกกุ้ง ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นั่นก็คือ พี พี แอล พี พี แอล ก็คือ ลูกกุ้งที่จะ ที่จะโตมาเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้แล้วกันนะครับ เรานำ พี พี แอล เข้ามาเมืองไทย โดยมี ผังของการทำงานนะครับลูกกุ้งจะส่งจากเม็กซิโกเข้าเมืองไทยในขณะที่เล็ก เรามาพัฒนา ที่ที่เรียกว่าจากเล็กจนกระทั่งเป็นแม่พันธุ์เนี่ยก็โดย อาศัยผู้เชี่ยวชาญช่วยเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอาเรียนมิเชล เป็นพิริก ก็จะช่วยเราในการ มองในการคัด เราเข้ามาเราจะคัดอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พ่อแม่พันธุ์ที่เราเข้ามาทั้งหมด จะถูกเลี้ยง ในเมืองไทย ประมาณตั้งแต่ พี ยี่สิบห้า จนกระทั่งเป็นพ่อแม่พันธุ์ จาก พี ยี่สิบห้า จนเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยจากร้อยตัวเนี่ยนะครับที่เข้ามา เราจะคัดเหลือแค่สามสิบตัว เพราะฉะนั้น เราได้ลูกกุ้งที่ถูกปรับปรุงที่เม็กซิโก แต่เราได้พ่อแม่พันธุ์ ที่ปรับตัวเองในเมืองไทย เพื่อที่จะเติบโตที่เมืองไทย เราเอง เราเองนะครับเราก็จะมีเราก็จะมีเอ่อ เรื่องของการตรวจสอบจากกรมประมงด้วยนะครับเมื่อพ่อแม่พันธุ์เข้ามาเนี่ย เราก็จะมี พื้นที่ที่ใช้เพื่อ กักกันโรค นะครับอย่างน้อยยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันเนี่ยต้องกักกันโรคก่อน เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ตรวจสอบเสร็จถึงจะถึงจะผ่านพื้นที่ออกไปนะครับ พื้นที่พื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ย ก็จะอยู่ในพื้นที่ของสทิงพระ พื้นที่กักกันโรคก็ครับ พื้นที่กักกันโรคก็จะอยู่อยู่บริเวณที่ห่างจากพื้นที่ที่เราทำ production พอสมควร เมื่อเมื่อผ่านพื้นที่กักกันโรคเนี่ยนะครับเราก็จะเข้ามาสู่พื้นที่ของของการ ขุนแล้วก็คัดขุนแล้วก็คัดจนกระทั่ง ไปสู่โรงเรือนที่เป็นเป็นโรงเรือนผลิต นอเพียสนะครับ ลักษณะของของฟาร์มเราที่เราเติบโตถือว่า ถือว่าเราก็เร็วมากนะครับ วันแรกไม่ใช่วันแรกใช้คำว่าเมื่อแปดปีที่แล้ว เราก็เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งนะ ถึงวันนี้ทุกท่านที่เป็นหุ้นส่วนอยู่ใน Top Gen เนี่ยนะครับ ก็เลี้ยงกุ้งมาไม่ต่ำกว่าคนละสามสิบปีแล้วล่ะแต่ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ผมเองผมก็ยังอยู่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นสุสานกุ้งหนึ่งของเมืองไทย นะครับ เราขยายตัว ในระยะเวลา หกเจ็ด ปี เราสร้างฐานที่สทิงพระ ค่อนข้างเร็ว เรามีพื้นที่ที่แบ่งชัดเจนว่า เราทำเรื่องกุ้งดำก็จะเป็นหนึ่งโซนนะครับเราทำเรื่องกุ้งขาวก็จะเป็น สองโซน เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ที่เราทำเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นที่ที่ใช้เพื่อ คัด แล้วก็ขุนนะครับ นะฮะคัดแล้วก็ขุนจากพื้นที่ที่ โซนที่ใช้คัดแล้วก็ขุนแล้วเนี่ยเราถึงจะย้ายเข้าออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ก็พื้นที่ที่เป็นโรงเรือนปิดตรงนี้นะครับ เมื่อผ่านกระบวนการทั้งหมดเรา เราก็จะมีเราก็จะมีผ่านเวลาที่สำคัญมาพอสมควร ถามว่า Top Gen เนี่ย เติบโตแล้ว ง่ายหรือว่าไม่มีปัญหามาตลอดหรือไม่ไม่ใช่หรอกครับ วันแรกที่เราเข้ามาปีแรกที่เราเข้ามาก็ไม่ง่าย ขณะที่เราก็เชื่อมั่นว่า พื้นที่ที่เราไปดูเขาค่อนข้างจะ ห่างไกลแล้วก็เหมาะที่จะทำเรื่องพัฒนาพันธุ์คือเม็กซิโก บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาพันธุ์ก็คือกรุ๊ปกริโมเราก็มั่นใจ แต่ปีแรกๆที่เราเข้ามาก็ไม่ง่ายนะครับ จนกระทั่งถึงวันนี้ ถึงวันนี้เนี่ยผมก็มีความมั่นใจพอสมควรว่า หนึ่ง เรามีที่ปรึกษาที่ มีพื้นฐาน ทั้งหมดแล้วก็มีที่ปรึกษาในเรื่องของ การพัฒนาพันธุ์ ที่เขาก็ยังทำงานอยู่ในฝรั่งเศส โดยระบบเรา จากเริ่มต้นจนถึงวันนี้ จากเริ่มต้นที่เราใช้ระบบการฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน จนถึงทุกวันนี้ ก็ต้องหันกลับมาใช้ถึง เรื่องของโอโซน แล้วก็เรื่องของการกรองด้วยระบบ อัลตราฟิลเตอร์ แล้วก็ที่สำคัญ เรามีการตรวจเช็คทุกเจ็ดวันนะครับด้วย พี ซี อาร์ เพราะฉะนั้น จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเรื่องของพันธุ์เรื่องของพันธุ์กุ้งเนี่ยจริงๆแล้ว จะจะแตกต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับความสะอาดของลูกกุ้งความสะอาดของนอเพียสความสะอาดของกุ้งพี ตรงนี้แหละครับสำคัญทำไมทำไมกุ้งจากบริษัทเดียวกันเนี่ย พ่อแม่เนี่ยผมว่าต่างกันไม่เยอะนะครับ ไปเลี้ยงในพื้นที่ในบ่อในฟาร์มที่แตกต่างกันเนี่ย ผลเนี่ยห่างกันฟ้ากับดินเลย ดูดีๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการปนเปื้อนณวันนี้ถ้าเทียบกลับไปที่กุ้งขาวเข้าเมืองไทยประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย การเจริญเติบโตและลูกพันธุ์ที่ออกตลาดจากทุกบริษัทนะครับ ต่างจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เยอะมาก แล้วทุกวันเนี่ย กุ้งที่บริษัทเดียวกันออกไปเนี่ย ยังมีความแตกต่างในการเจริญเติบโต สิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นตัวแปร คือการติดเชื้อการปนเปื้อนนะครับ ดังนั้น Top Gen เอง เรามองเห็นความสำคัญอันนี้อย่างยิ่งยวด เพราะจากประสบการณ์เจ็ดปีที่เราผ่านมาเนี่ย ขณะที่บริษัทแม่ที่ เม็กซิโก พัฒนาพันธุ์แล้วมีการเจริญเติบโตตาม ขบวนการคัดพันธุ์เนี่ย สม่ำเสมอไม่เคยหยุดไม่เคยถอยเลย แต่ที่เราเนี่ย เมื่อออกไปสู่บ่อดินแล้วเนี่ย ทำไมถึงแกว่ง สิ่งที่แกว่งที่เราเห็นชัดที่สุดคือ เรื่องของโรคเรื่องของการปนเปื้อน ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกๆสายพันธุ์ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับที่ค้าขายอยู่เนี่ย โตเร็วพอที่จะทำให้พวกเรามีกำไรหมดแล้วจะทำยังไงให้ขบวนการทั้งหมด ลูกกุ้งสะอาดปลอดเชื้อนะครับขบวนการเลี้ยงที่ถูกต้อง เท่านี้แหละครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ในส่วนของ กุ้งของเราในรุ่นปัจจุบันนี้ที่ เราเก็บตัวอย่างมาในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างความหนาแน่นที่เจ็ดร้อยสี่สิบตัว ต่อตารางเมตรก็คือเลี้ยงในบ่อเลเวที่ ที่ที่เป็นบ่อเหลี่ยมนะครับ ก็ก็ยังมีไซส์ที่ ถึงสี่สิบสี่ตัวต่อกิโลที่เก้าสิบวันอันนี้อันนี้ไม่ได้เลี้ยงแบบหนาแน่นครบวงจรนะครับคือมี partial ออกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนไซส์รวมทั่วๆไป ที่อายุอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบกว่าวัน ก็หกสิบกว่าตัวโลนะครับแปดสิบกว่าวันห้าสิบกว่าตัวโล ซึ่งระดับเนี้ย เกษตรกรทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่าทำกำไรได้เมื่อ ท่านต้องการติดต่อเรานะครับเราก็จะมีที่ ฐานใหญ่อยู่ที่สปริงพระนะครับบางส่วนที่เราเริ่มเข้ามาขยายเนี่ยก็คือที่กำแพงแสนนะครับ เบอร์ที่ติดต่อก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาส Top Gen ได้มาแนะนำตัวครับ